ท่านผู้เกียรติทุกท่านครับเมื่อท่านเข้ามาณสถานที่แห่งนี้ท่านอาจจะเกิดความรู้สึกเอ๊ะเราเป็นคนหนองคายเรามาร่วมรับรู้เรื่องราวของจังหวัดหนองคาย ในช่วงของสงครามปราบฮ่อซึ่งท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคายนั้นท่านตั้งใจอย่างยิ่งที่จะทำในสิ่งสิ่งนี้เพื่อเป็นความสุขให้กับพี่น้องชาวจังหวัดหนองคายและโอกาสนี้กราบเรียนเชิญท่าน นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคายนะครับให้เกียรติพบปะพี่น้องชาวหนองคายและพูดถึงวัตถุประสงค์ของการจัดการแสดงในครั้งนี้กราบเรียนเชิญครับ
เรียนท่านประธานสุราง ท่านผบนรขหนองคาย ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ตลอดจนพี่น้องชาวจังหวัดหนองคาย และบ้านใกล้เรือนเคียงที่เคารพทุกท่าน วันนี้กระผมนายกยุทธนาศรีตบุตร ซึ่งได้รับมอบหมายจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านนายกเหล่ากาชาดได้มาให้การต้อนรับพี่น้องประชาชนที่เดินทางมาจากแทบทุกหมู่บ้านในจังหวัดหนองคาย ในนามองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคายที่ได้รับมอบหมายจากทางจังหวัด ได้จัดงานแสดงแสงสีเสียงประกอบสงครามปราบฮ่อเพื่อเป็นการฉลองงานกาชาดจังหวัดหนองคาย ซึ่งปีนี้เป็นปีที่หก โดยพี่น้องที่เดินทางมาชมการแสดงในครั้งนี้ จะได้รับประโยชน์อย่างน้อยสามประการด้วยกัน ในประการที่หนึ่งพี่น้องจะได้มีความภาคภูมิใจ ในบรรพบุรุษของคนจังหวัดหนองคาย ที่ได้มีประวัติศาสตร์อันความสร้างความภาคภูมิใจในการเอาเลือดเอาเนื้อปกป้องปัตตภีทำให้ชนะศึกสงคราม ประกอบกับสายสกุลเหล่านั้นปัจจุบันท่านยังมีบุตรหลานของท่านจำนวนมาก ซึ่งจะเป็นการยกย่องต่อบรรพบุรุษที่ได้เสียสละครั้งกันนั้น และพี่น้องก็จะได้ทราบได้รับทราบประวัติศาสตร์ เพื่อเป็นการยึดโยงประวัติศาสตร์จากอดีตจนถึงปัจจุบันเพื่อสืบทอดแก่ชนรุ่นหลังต่อไป ในประการที่สองพี่น้องก็จะได้รับอรรถรส ในการชมการแสดง ท่านทั้งหลายจะเห็นได้ว่าการดำเนินชีวิตของผู้คนเมื่อกว่าร้อยปีที่ผ่านมานั้น มีการดำเนินชีวิตอย่างไร มีวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตเป็นอย่างไร มีการแต่งกายอย่างไร และการจัดองคาพยพทางกองทัพในการปราบฮ่อนั้น มีการจัดองคาพยพทางกองทัพอย่างไร ในประการที่สามพี่น้องที่เดินทางมาในวันนี้ทางจังหวัดหนองคายโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้การต้อนรับพี่น้องเสมอหนึ่งเป็นแขกของทางจังหวัด โดยทางระบบราชการจังหวัดหนองคายได้มีโอกาสไปกราบรวนรบกวนพ่อแม่พี่น้องในการแก้ไขปัญหาและการพัฒนาจังหวัดตลอดระยะเวลาปีที่ผ่านมา ในปีหนึ่งหนึ่งวันนั้นท่านผู้ว่าก็มีนโยบายที่จะให้ส่วนราชการให้การต้อนรับพี่น้องในการชมปราบฮ่อเพราะนั้นพี่น้องเข้ามาก็จะได้มีการที่นั่งที่สบายมีการเสิร์ฟน้ำจากฝ่ายฝ่ายเจ้าหน้าที่ฝ่ายผมเพื่อรับพี่น้องเสมือนหนึ่งเป็นแขกทางจังหวัดและนอกจากนั้นแล้วหลังจากที่พี่น้องได้ชมแล้วจบในการแสดงพี่น้องก็สามารถที่ไปชมร้านต่างๆซึ่งออกร้านโดยส่วนราชการต่างๆเราก็มีการพัฒนาทุกปีที่ผ่านมาเพื่อให้ความประทับใจเกิดความรู้สมัยใหม่ให้กับพ่อแม่พี่น้องที่เดินทางมาชมและเที่ยวงานกาชาดประจำปีในครั้งนี้และหลังจากเสร็จสิ้นในการชมแสงสีเสียงและชมงานกาชาดแล้วก็ขอให้ท่านทั้งหลายได้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพต่อไปขอขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคาย นายยุทธนาศรีตรบุตรครับ นะครับ ตอนนี้การแสดงพร้อมนะครับสำหรับทุกๆท่านนะครับ ในนามของ จังหวัดหนองคายโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคาย ขอเชิญทุกท่านพบกับการแสดงประกอบแสงเสียงตำนานสงครามปราบฮ่อ Good evening, ladies and gentlemen. I would like welcome to Nong Khai Festival twenty fifteen. And I would like invite the light and sound of Prap Ho War, the great story of Nong Khai Province. And now let to the show the region of Ho War. Please enjoy.
ชาวหนองคาย พี่น้องหนองคายกา ล้วนสามารถแสดงประจักษ์เป็นนักสู้ เคยชิงชัยห้าวหาญต้านศัตรู มิให้จูโจมบุกรุกแดนไทย ส่วนหนึ่งของเนื้อเพลงมาร์ชหนองคาย ที่คนหนองคายขับร้องกันมานาน ได้บรรยายถึงความกล้าหาญ ของบรรพบุรุษชาวหนองคาย แสดงออกถึงความกล้าหาญ ในการรักษาเอกราชของชาติไทย เมื่อครั้งที่กบฏฮ่อ ยกกองทัพมาบุกรุกสยามประเทศ และนี่คือ ที่มาของการแสดงประกอบแสงเสียง สงครามปราบฮ่อ
เป็นไรเพื่อน เดินไปเดินมาทำตัวเหมือนเสือติดจั่น
ก็เรื่องเกณฑ์ทหารพรุ่งนี้นะสิ ไม่รู้จะเอายังไงดี
รู้เงี้ยหนีไปเรียน high school ที่เมืองนอกแล้วไม่ต้องกลับมาเกณฑ์ทหารถ้าจะดี
อุตส่าห์เรียนจนจบปริญญาตรี งานบริษัทก็รออยู่แล้ว ยังต้องมาเสียเวลา เสียความรู้สึกกับไอ้เรื่องเกณฑ์ทหารบ้าบอคอแตก
แล้วเราจะเอายังไงดีล่ะ
พรุ่งนี้เราก็หาเรื่องขอผ่อนผันก่อนสิ อ้างอะไรก็ได้
เออ ใช่ พอพ้นฤดูการเกณฑ์ทหาร เราก็ค่อยหาทางแก้ไขใหม่
เฮ้ย มันจะดีเหรอเพื่อน มันผิดกฎหมายนะ
ไม่ต้องห่วงพ่อเราเงินหนาเส้นใหญ่ เดี๋ยวให้พ่อเราจัดการเอง
พ่อหนุ่มคุยอะไรกันอยู่เหรอ ได้ยินแว่วๆว่าจะหนีเกณฑ์ทหารเหรอ
เปล่าครับคุณลุง
เปล่าครับคุณลุง
แล้วพวกเธอรูปร่างหน้าตาก็ชายชาตรีดีนี่ ใครเป็นใครกันบ้างล่ะ
ผมบุญยฤทธิ์ครับ แล้วนี่มีชัย แล้วก็สมศักดิ์ครับ
เราสามคนเป็นคนหนองคายนี่แหละครับ เพิ่งเรียนจบจากกรุงเทพ
แต่ที่สำคัญพรุ่งนี้เราต้องไปเกณฑ์ทหารเราไม่อยากไปเลยครับ
พอพูดเรื่องทหารเกณฑ์ ผมนึกถึงแต่ความลำบาก ต้องไปฝึกอะไรก็ไม่รู้ ไร้สาระ เหนื่อย อันตรายอีกต่างหาก
จับพลัดจับผลูถูกส่งไปสามจังหวัดชายแดน
กลับบ้านแบบมีธงชาติคุมผมไม่เอานะครับ
แล้วคุณลุงเป็นใครเหรอครับ มาทำอะไรที่อนุสาวรีย์นี้
บ้านลุงอยู่แถวแถวนี้แหละ อยู่บ้านอากาศมันอบอ้าว มันเดินเล่นแถวแถวนี้ ลมเย็นสบายดี ได้เก็บได้กวาดทำความสะอาดอนุสาวรีย์ไปด้วย มันก็ดีนะ
ทำไมคุณลุงต้องมาทำความสะอาดอนุสาวรีย์ด้วยครับ
พวกเธอไม่รู้อะไร อนุสาวรีย์ปราบฮ่อแห่งนี้ คือความภูมิใจของคนหนองคาย ที่ประวัติศาสตร์ชาติไทยต้องจารึกไว้ในแผ่นดิน
สำคัญยังไงครับ ก็แค่อนุสาวรีย์เก่าๆ บรรจุกระดูกของทหาร
น่ากลัวจะตาย และที่คุณลุงว่าสำคัญมันสำคัญยังไงเหรอครับ
งั้นเอาอย่างนี้ได้ไหมครับ ถ้าคุณลุงว่าเรื่องนี้มันสำคัญ คุณลุงจะเล่าเรื่องให้เราฟังได้ไหมล่ะครับ
ได้ไหมครับ
ได้ไหมครับได้ไหมครับ
ได้สิ ลุงจำได้ดีเลยละ
ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ กองกำลังชาวจีนที่ต่อต้านราชวงศ์แมนจู ได้ก่อการกบฏเพื่อล้มล้างราชวงศ์แมนจู หรือกบฏไท่ผิง ได้ถูกกองกำลังราชวงศ์แมนจู กวาดล้างจนพวกไท่ผิงพ่ายแพ้ ต้องหลบหนีไปซุ่มซ่อนตัวตามป่าเขา ในมณฑลต่างๆของจีน ทั้งในยูนนาน ฮกเกี้ยน กวางไส กวางตุ้ง เสฉวน และส่วนหนึ่งหนีมาตั้งกองกำลังถึงตังเกีย ทางตังเกียจึงดำเนินการปราบปรามทำให้พวกกบฏฮ่อ ต้องหนีไปอยู่ที่เมืองซันเทียน ซึ่งตั้งอยู่ชายแดน สิบสอง จุไทย เดิมพวกฮ่อแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม คือ ฮ่อธงดำและฮ่อธงเหลือง ต่อมาฮ่อธงดำได้สวามิภักดิ์ยวน จนได้ที่ทำกินเป็นหลักแหล่ง เหลือเพียงพวกฮ่อธงเหลืองที่ยังทำตัวเป็นกองโจรคอยปล้นสะดมตามหัวเมืองต่างๆเป็นนิจ และปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปด ซึ่งตรงกับรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พวกฮ่อธงเหลืองได้ทำตัวเป็นกองโจรเที่ยวปล้นสะดมของชาวบ้าน ในดินแดน สิบสอง ปันนา ลามมาจนถึงเขตมณฑลลาวพวน และหลวงพระบาง ซึ่งตอนนั้นยังตกอยู่ภายใต้การปกครองของสยามประเทศ
คำพ้าคำฟ้อง ไวมาไวไวเดี๋ยวสิไปบ่ทัน เบิ่งเพิ่นขับเพิ่นฟ้อนเด้อ
ตอนนี้พระจังห้าสั้นจังฮั่น อีกตั้งโดนเพิ่นจั่งสิขับสิฟ้อนเด้อ
แท้แท้แม่นแท้แท้ คันพระสั้นจังหั้นบ่แล้ว จ้างเพิ่นกะบ่ฟ้อนบ่ขับทุ้มให้ฟัง ฮือเจ้าสิฟ้าวมาหาไอ้สอน <laughs>
สร้างมาเว้าจั่งซั้น สิปานว่าเจ้าสิบ่ฟ้าวมาหาไอ้คูณ ไอ้คำคือกันว่า หั้นเห็นบ่ พอแต่เว้าฮอดเพิ่นก็ย่างมาพู้นนะ
ไอ้คูณ ไอ้ซ่อน ไอ้คำ หมู่เจ้าคือมาสาแท้ เห็นบ่หนังม่อนมันถ่าเจ้า จนสิเป็นลมเป็นแล้งแล้วนี่นะ
มันเป็นจั่งซี้ล่ะ พวกอ้ายนี่นะ พากันไปซอดแนมข่าว เรื่องพวกฮ้อ ที่เขาซาเขาลือกันว่า พวกมันนะ มาตั้งกองกำลังอยู่ทางเสียงข่วงนี่นะ เที่ยวไปปล้นบ้านนั้น แล้วก็ปล้นบ้านนี้
แล้วพวกอ้ายได้ข่าวมาว่าพวกฮ้อมันกำลังมาตีทางถงเสียงคำ แล้วก็สิเลยมาปล้นบ้านเฮานี่นะ
สิเลยมาปล้นบ้านเฮาเป็นตาย้านไห้
จังสันอ้ายบ่อยากให้ไทเฮาตกอยู่ในความประมาทเป็นอันขาดเด้อ
แล้วเฮาสิเฮ็ดจั่งใด เฮาสิท่าให้มันมาปล้นบ้านเฮาแท้บ่
แล้ว แล้วเฮาสิเฮ็ดจั่งใด
อย่าสุตื่นตกใจหลาย อ้ายได้ข่าวมาว่า กองทหารของสยาม จากเมืองนครพนม มุกดาหาร เขมราฐ นครราชสีมา แล้วก็ร้อยเอ็ด กำลังจะมาซอยไทเฮา แต่ตอนนี้อ้ายอยากให้ไทเฮาระวังโตไว้ เผื่อว่าเกิดเหตุเฮาสิได้แก้ไขได้ทันเวลา
ไทเฮาไวๆไปทางพู้น เพิ่นสิขับทุ้มหลวงพระบางแล้ว
ไม่ไม่หัวใจน้อง ว่างบ่นอ ฝากหักนวลละออเขาเป็นเคยพอเมืองหลวงพระบาง วาสนา บุญหัวป่ายานบ่สมใส ยานแกงหน่อไม้ ไผ่บ้านบ่สมยานา มายากลำบากแต่อายนี่เด้ โอ้น้อมายาโอ้มาลำบากแต่อายนี่เด้ อกสิเพกลางใจ บ่ได้นางเดมานอนสอน เจ้าดอกดอกเออ เจ้าดอกดอกเออ โอ้ยละว่าเจ้าดอกมักนาวบ่ได้นอและยามเป็นสาวโอ้ยอายสิเอาแม่นยามห่าง เออเอ้ยเจ้าแก้มเจ้าแก้มละผู้แก้มอ่อนอ่อนคันว่าเด็กอ่อนซ้อนอายบ่ว่างเด้อแอวนอ
ซอยแน่ซอยแน่ซอยแน่ มามาปุดบ้านเฮา
ด้วยเหตุที่ไม่ได้มีการเตรียมการในการป้องกันเมือง ของชาวเมืองหลวงพระบาง จึงทำให้พวกกบฏฮ่อ สามารถเข้าปล้นสะดม และยึดหมู่บ้านหลายๆหมู่บ้านได้โดยง่าย เพื่อสะสมเสบียงอาหาร และเตรียมการที่จะเข้ายึดเวียงจันทร์ต่อไป ที่เมืองหนองคาย ขณะนั้นพระปทุมเทวาภิบาลเคนเจ้าเมืองหนองคายไม่อยู่ เนื่องจากต้องลงไปราชการที่เมืองอุบลราชธานีเพื่อต้อนรับพระยามหาอมาตย์ซึ่งไปตั้งกองสักเลข และเร่งรัดเงินสวยหัวเมือง ได้มอบให้ท้าวจันทร์ศรีสุราชรักษาเมืองหนองคายแทน แต่ครั้นพอได้รับข่าวศึกกบฏฮ่อ ท้าวจันทร์ศรีสุราช ก็มิได้มีการตระเตรียมกองทัพไว้สู้ศึกแต่อย่างใด แต่กลับหาทางที่จะหนีศึกครั้งนี้ เมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงทราบข่าวศึกกบฏฮ่อ ยกกองทัพเข้าตีเมืองหนองคาย จึงทรงมีพระบรมราชโองการ ให้พระยามหาอมาตย์ซึ่งได้รับมอบหมายให้ไปปราบกบฏฮ่อที่เมืองอุบลราชธานีอยู่แล้ว ยกกองทัพเข้าเมืองหนองคาย พร้อมด้วยพระยาประทุมเทวาภิบาลเคนเจ้าเมืองหนองคาย พระยามหาอมาตย์ได้ยกกองทัพออกไปตีพวกกบฏฮ่อ จนถึงเมืองเวียงจันทร์ พวกกบฏฮ่อพ่ายแพ้พากันหนีเข้าป่าไป เมื่อบ้านเมืองสงบแล้ว พระยามหาอมาตย์จึงได้กวาดต้อนพวกกบฏฮ่อ จากเมืองเวียงจันทร์ มาเป็นเชลย ลงมาไว้ที่เมืองหนองคาย แล้วจึงยกกองทัพกลับบางกอก ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด พวกกบฏฮ่อ รวบรวมกำลังกันอีกครั้ง แล้วจึงยกกองทัพเข้าโจมตีเมืองต่างๆอีก ทำให้ราษฎรได้รับความเดือดร้อนอยู่เนืองๆรวมถึงชาวฝรั่งเศสที่อาศัยอยู่ในแถบนั้น ซึ่งขณะนั้น ฝรั่งเศสกำลังขยายอาณานิคม และได้ยึดอินโดซินจีนหรือเวียดนาม รุกคืบเข้าสู่เขมรส่วนนอกจนถึงเชียงขวางและหลวงพระบาง ก็ได้รับความเดือดร้อนจากกบฏฮ่อ หนึ่งในนั้นคือ ชองมารีโอกุสปาวี หรือมอปาวี ตัวการที่ทำให้ไทยเสียดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงให้กับฝรั่งเศส
อีดิมั่ว อีดิมั่ว ช่วยฉันด้วย ช่วยฉันด้วย
ท่านเป็นใคร ทำไมถึงโดนกบฏฮ่อทำร้าย
แม็กซีเมอร์เซีย ฉันคือโอกุสปาวี เป็นนักสำรวจชาวฝรั่งเศส มาสำรวจเพื่อจะหาวิธีปราบกบฏฮ่อ แต่พลาดท่า ถูกพวกกบฏฮ่อจับได้
ท่านว่าอย่างไรนะ ท่านจะช่วยพวกเราปราบกบฏฮ่อนั้นหรือ
อุ๊ยเมอร์เซีย ใช่แล้วท่าน ฝรั่งเศสมีกองทหารนายอินโดซินจีน นายสิบสองจุไทย สามารถยกกำลัง